สวัสดีค่ะวันนี้นะคะติน่าก็จะมาฝึกการพูดสำเนียงบริติชนะคะกับคุกกี้เย้ หลายๆคนเนี่ยอยากให้ติน่าสอน British English ใช่ไหมแต่เอาจริงๆคือแบบติน่าอยู่อเมริกามานานมากแล้วอะแล้วมันก็ค่อนข้างชินกับการออกเสียงแบบอเมริกันพอจะออกแบบ British อะมันก็จะดูไม่ธรรมชาติแล้วมันก็จะหนักปากมากเลยนะคะวันนี้ติน่าก็เลยมีคุกกี้นะคะที่เดี๋ยวมาช่วยสอนนะคะยังไงทุกคนก็ลองออกเสียงตามเนาะ
คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสำเนียงกีเองนะคะ แต่ว่าหลายคนเนี่ยจะบอกว่ามันเป็น British กีก็รู้สึกว่าสิ่งที่กีพูดเนี่ยมันผสมหลายอย่าง แต่มันอาจจะออกไปแนว British มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มากมากกว่ามากมาก
ใช่ใช่ใช่โอเค เรามาเริ่มจากประโยคที่หนึ่งเลยนะคะ ตีน่า Are you ready?
Yeah, I guess. <laughs> I'm nervous.
No.
<laughs> รู้สึกแบบเหงื่อตกเหงื่อตก
So the first sentence is I'd like to talk to him soon. I'd like to talk to him soon.
I like to talk to him soon.
Yes.
ถ้าเป็นตีน่าตีน่าก็จะพูดว่า I'd like to talk to him soon.
ก็หลายคนอาจจะสงสัยประโยคนี้มันก็ธรรมดาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเทคนิคของการละเสียงบางอย่างนะเหมือนที่ตีน่าทำนะคะก็คือ I'd like to talk to him soon ตัวไหนหายไปคะสังเกตไหมคะเสียงตัวไหนติ๊กต๊อกตัว K นั่นเองใช่ค่ะ I'd like to talk to him soon เพราะว่าเสียงข้างหลังนะคะคือคำว่า to นะติดกับตัว K เนี่ยมันจะทำให้ตัว K เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นแล้วนะเพราะว่าเวลาที่เราพูดมันจะแบบชัดเกินเนาะอย่างเช่น I like
ใช่อ่ะฮะ
to talk to him soon อย่างเงี้ย
โอ้โห
มันก็ไม่ใช่เนาะ
ยาวมากสามชาติก็ไม่จบ
ใช่ แต่ความแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นความ British ของภาษาที่กี่พูดก็อาจจะกี่บอกว่า talk ตีน่าพูดยังไงคะ
พูด talk talk
เอ อ
จะเป็นเหมือนสระอมากกว่า talk
ใช่แต่กี้จะเป็นแบบสระโออะไรเงี้ย
อ่าฮะ
talk
รูปปากก็สำคัญนะ ถ้าดูรูปปากของกี้อะจะแบบโทกโทก
talk yeah
ถ้ารูปปากเราไม่ได้เสียงมันก็จะไม่ชัดเนาะจริงๆมันสำคัญ
ใช่ค่ะ โอเค the second sentence ประโยคที่สองนะคะ
อือฮึ
ลองมาดูกัน Can I have a glass of water and a cup of tea?
ดื่มเยอะแยะมากมาย
ตีน่าลองพูดของตีน่าสิ
โอเค Can I have a glass of water and a cup of tea?
Oh yes ก็สังเกตนะคะ
ประมาณนี้
เวลาที่เราพูดคำว่า a glass of water a glass of water เห็นไหมกี่กำลังเชื่อมสองเสียงนะคะในประโยคนี้คือ glass of กี่ไม่ได้พูด glass of แต่ก็จะพูดว่า glass of เหมือนตีน่าก็พูดนะเมื่อกี้สังเกต
Yeah. Can I
water
have a glass of water?
อื
ประมาณนี้ใช่
ใช่
นะคะ
ใช่แต่กิก็จะเป็น a glass of water and a cup of tea อีกตัวนี้เหมือนกันนะคะ ก็มีการเชื่อมเสียงใช่ไหมคะ ก็จะเป็น a cup of Cup of P กับ O มันก็ไปด้วยกันเลย a cup of tea ก็คือเทคนิคการเชื่อมเสียง
อื ม ใช่
เพราะว่าเป็นธรรมชาติของภาษาอังกฤษที่เราต้องเชื่อมเสียงค่ะใช่
ใช่มันทำให้เราฟังไม่รู้เรื่องด้วยแหละจริงๆอะ <laughs> เพราะว่าเราไม่เชื่อมไงภาษาเราไม่เชื่อมใช่ไหม
โอ้
มันก็เลยทำให้ฟังยากนิดนึง
โอ้
แบบถ้าเราพูด Can I have a glass of water and a cup of tea มันจะยาวแล้วมันจะเป็นคำๆมากเลย มันจะไม่มีการเน้นใช่ไหม่
ใช ถูกต้อง
อืม
ดังนั้นการเชื่อมเสียงก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ
อืม
ที่เราต้องพูดภาษาอังกฤษต้องทำ
อ่าเดี๋ยวติน่าลองแบบ
นะ
British Can I have a glass of water โอเค เดี๋ยวอันนี้ฝึกความฝึกปาก <laughs> มันจะเหมือนแบบกลับมาแบบตามที่เราเรียนแบบระบบการศึกษาไทยเสียง R เสียง T อะไรเงี้ยมันต้องกลับมานิดนึงกลับมานิดนึงโอเค Can I have a glass of water
อืม
<laughs> เกือบได้เกือบได้
ใช่
<laughs> เฟกมากไป <laughs> อ่า
เออ ใช่ glass of water ใช่ ดีมากค่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอเค ทีนี้เราไปประโยคที่ 3 นะคะโอเค
อือฮึ
I like her dress. I like her dress.
โอเค I like her dress อ่ะฮะ
อืม Yeah, exactly. ประโยคนี้นะคะก็จะเป็นการเชื่อมเสียงโดยที่มีตัวหนึ่งที่หายไป I like her dress. I like her dress กี่เชื่อม I like her กี่เอาตัว
อืม
h ออกไปเลย แล้วกี่ก็พูด like her คอควายต่อไปเลย
อื ม
ช่วยให้เราเนี่ยพูดภาษาอังกฤษคล่องขึ้นนะคะ
อืม
เวลาเราเชื่อมเสียงเรารู้ว่า
อืม
เราสามารถที่จะเว้นเสียงไหนได้นะคะ แล้วเราจะเชื่อมเสียงไหนแล้วยังเอาไว้อยู่นะ
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นเทคนิคการพูดที่จะมีสำเนียงที่เป็นภาษาอังกฤษมากขึ้น
อืม ใช่แล้วก็เวลาที่เราไปฟังชาวต่างชาติเราก็จะได้ฟังออกด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่รู้เนี่ยเขาพูดมา I like her I like her dress เราก็งงว่า I like her คำว่า like her คืออะไรแปลว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมพอเขาเขียนมาโอ้ I like her dress โอเคอย่างนี้เราก็เข้าใจ
อ้า วใช่ ปรากฏเขาเขียนออกมา
อ่าฮะ
เอ้าทำไมเขาพูดไม่ชัด <laughs> ไม่ใช่ <laughs> คือ
<laughs> เอ๊ะนี่เจ้าของภาษาหรือเปล่า
เขามาพูดชัดแล้วนะคะ เป็นวิธีพูดของเขา
อือฮึอือฮึ
ทีนี้ประโยคสุดท้ายนะคะ บอกว่า My brothers often play football next to the garage.
My brothers often play football next to the garage.
Oh yeah, you have a different stress right there.
อ่าโอเค
คือสังเกตว่าเวลากี่พูดเนี่ยกับตีน่าพูดจะเหมือนคนละคำใช่ไหมคะ
yeah.
คือคำว่า garage แล้วก็ตีน่าพูดว่าอะไรนะคะ
พูดว่า garage พูดแบบเสียงยาว
อืม
garage คือโรงรถที่กว้างใหญ่ไพศาลใส่เฟอร์รารี่เอาไว้8คันนะคะ
ใช่ใช่ก็จะเป็นแบบการ stress แล้วก็การออกเสียงแบบอเมริกันนะคะ ก็คือ garage ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นที่กี่พูดก็จะเป็น
อืมอือฮึ
garage ก็จะเป็น stress พยางค์แรก การ stress เสียงหรือว่าการเน้นเสียงนะคะในพยางค์ที่ถูกต้องเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับการพูดให้ถูกต้องในภาษาอังกฤษด้วย
อืม
ถ้าเป็นแบบ British เน้นแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบ American เน้นแบบนี้นะคะ จริงๆไม่มีอะไรผิดถูกนะคะ ถูกทั้งสอง แต่ว่าเราก็รู้ไว้ว่าโอเค การเน้นเสียงเนี่ยสำคัญกับแต่ละคำที่เราพูดออกมา
มันจะมีคำหนึ่งที่ติน่าชอบแบบ British ชื่อคำว่า glacier แปลว่าอะไรภูเขาน้ำแข็งไหม glacier หรือว่าเกาะน้ำแข็งอะไรสักอย่าง
อือหือ
แบบอเมริกันเราจะพูดว่า glacier ติน่าเคยไปถามแฟนว่า รู้ไหมว่าอะไรคือ glacier what is glacier เขาก็งงว่ามันคืออะไรคือ glacier
Yeah.
เราก็ต้องสะกดให้เขาฟังเขาบอกโอ้ glacier
อ่า glacier เออ glacier yeah อือฮะ
พูดว่า glacier จริงๆ ถ้ารู้ทั้งสองอันก็ดี แต่ว่าก็เรียนตามที่เราแบบชอบหรือว่าเราต้องใช้อะเนาะก็จะเป็นประโยชน์มากกว่า
อืม ได้ใช่ค่ะใช่อันนี้ก็เป็นเทคนิคการทำให้เราเนี่ยพูดให้มันเป็นภาษาอังกฤษที่ชัดเจนขึ้นนะคะไพเราะมากขึ้นเนาะถ้าเป็นแบบกีก็จะเป็นแบบคล้ายๆ
อ่า อือฮึ
British ถ้าเป็นอเมริกันก็จะเป็นที่ตีนาพูดมาอือฮึ
อือฮึ แบบ British ก็จะเน้นที่สังเกตนะจะเน้นเสียง R เน้นเสียง R เน้นเสียง O <laughs> อะไรเงี้ยแบบตีน่าจะชอบคิดว่าเหมือนเขามีลมเขาอมอะไรอยู่ในปากเวลาเขาพูดมันจะแบบ <laughs> มันจะทำให้เราดูพูดชัดขึ้น
ใช่ใช่มันจะแบบมันจะเป็นสระอาไปหมดเลยนะ bathroom อะไรเงี้ยใช่ไหม tomato breakfast แต่จริ่ง
อ่า อ่าใช่อ่าฮะ ใช
breakfast เป็นสระเออแต่ว่าคำว่า fast ก็จะเป็นสระอาอืม
อ่าฮะ breakfast อือฮึ ใช่ถ้าเป็นอเมริกันก็จะเป็น fast จริงๆตอนตีน่าฝึกอเมริกันก็ยากนะเพราะว่ามันเสียงแบบแอะแอะแอะไปหมดอะไรเงี้ยเออพอชินแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ยากอ่าโอเค
อืม อ๋อ แต่กีรู้สึกว่าสิ่งที่ยากของอเมริกันสำหรับกีนะคือตัว r
โอ้ R ฮะแบบที่ม้วนม้วนลิ้นเยอะ
water อะไร ใช่ที่มันต้องเกรงอ่ะต้องเกรงลิ้นอ่ะนะม้วนให้มันแบบมีเสียงอ่ะแล้วมันรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราไม่เคยไม่ได้ฝึกมาแบบนั้นไง
ๆอ่า water อ่าฮะ อ่าถูกต้อง
เออมันก็เลยเหมือนยากอ่ะเออถ้าให้พูดแบบ water อย่างเงี้ยรู้สึกง่าย
อ่า จริงๆ คนอเมริกันนี้ไม่เคยบอกนะ เขาดูออกนะเวลาที่เราพยายามมากเกินไป แบบถ้าเรา <laughs> มันจะมีบางคนน่ะที่แบบมาแล้วแบบพยายามแบบอยากที่จะให้เสียงสำเนียงมันเหมือนจริงๆเนี่ย Can I have water อะไรเงี้ยมันไม่มีใครพูดแบบ
water
water <laughs> อะไรเงี้ย มันไม่มีใครม้วนลิ้นขนาดนั้นมันมีจังหวะของมันว่าเราม้วนลิ้นตอนไหนอะไรอย่างงี้
เออใช่โอ้แล้วก็พอพูดถึงไอ้ตัว
อือฮึ เพราะฉะนั้นอือฮึ
water เนี่ยที่ตีน่าพูดประโยคเมื่อกี้บอกว่า can I have water like water ใช่ไหมคะอาจจะมีเสียงขึ้นเล็กน้อยคือเหมือนแบบ
อือฮึ yeah อือฮึ
ตีน่าก็จะถามคำถามที่มันจะขึ้นตอนท้ายใช่ไหม can I have a glass of water อย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ Yeah อ่าฮะ Can I have a glass of water?
เออ
Yeah อ่าฮะ
เออใช่ใช่แต่ถ้าเป็นกีจะบอกว่า
จะแบบนั้น
can I have a glass of water เออ
จะเป็น water จะไม่ใช่ water เป็น water
มันก็จะลงใช่ เวลาเราตั้งคำถามสำเนียงมันก็คือการขึ้นลงของเสียงใช่ไหมดังนั้นเวลาที่เรา
อือฮึอือฮึ
พูดสำเนียงอะไรเนี่ยมันขึ้นมันลงมันก็ทำให้รู้ว่าเรากำลังพูดแบบไหนเช่น can I have a glass of water ลงใช่ไหมคะ
อื ม
can I have a glass of water
อือฮึ
เนี่ยมันก็ขึ้น
Yes นะฮะก็ขึ้นหรือ Can I have a glass of water อันนี้ก็จะเป็นสำเนียงไทย
อ๋อสำเนียงไทย
เห็นไหมมันมีโทนเห็นไหมมันมีโทนของมันนะมันแตกต่างมันแตกต่าง
เออ
ตอนนี้ครูกิก็มีคอร์สสอนใช่ไหมการฝึกสำเนียงใช่ไหม
Yes ตอนนี้นะคะกีก็มีคอร์สในการที่จะฝึก pronunciation หรือว่าการออกเสียงนะคะแล้วก็การออกเสียงก็จะนำไปสู่สำเนียงที่ไพเราะมากขึ้นนะคะแล้วก็น่าฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีเทคนิคเหล่านี้นะที่กี่พูดกับตีน่าวันนี้เนาะก็คือคอร์ส 11 เคล็ดลับปรับสำเนียงหรือว่า 11 Secrets with ครูกีนั่นเองนะคะตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะเพราะว่าปกติราคาก็จะ
อือฮึอ๋อ
8,900 บาท
โปรโมชั่นลดเหลือ
ลดเหลือ
อ่าฮะ
5,900 บาทค่ะ
โอ้โห <laughs> ดูเหมือนเป็นหน้าหมามากโอ้โห
ใช่เลยใช่เลย <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ราคาโปรโมชั่นนะคะก็จะต้องสมัครวันนี้นะคะจนถึงวันที่ 29 มีนาแล้วก็เริ่มเรียนวันที่ 30 มีนาค่ะถ้าใครสนใจที่จะสมัครคอร์สนี้นะคะก็ติดต่อมาได้เลยค่ะก็คือ @tinavocab ค่ะแล้วก็ถามถึงคอร์สของกีได้เลย
ใน LINE นะ Line @tina vocab tina vocab นะคะ แล้วก็ในนั้นมีแจกคำศัพท์ฟรีด้วยนะ ไม่สมัครมาแจกมารับคำศัพท์ฟรีก็ได้นะ <laughs> อาทิตย์ละ3ครั้ง <laughs> แล้วก็จะมีแบบเทคนิคทุกอย่างเลยใช่ไหมสอนให้ออกเสียงได้เลยใช่ไหม เพราะว่าครูกิเนี่ยจริงๆก็เรียนที่ไทย ก็แน่นอนว่ารู้จักคนไทย แล้วก็รู้ว่ามันจะต้องมีตรงไหนที่เราต้องปรับอะไรเงี้ย
คือประสบการณ์กี่คือแบบว่ามีคนต่างชาติทั้งคนอังกฤษหรืออเมริกันหรือประเทศอื่นที่เป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบถามกี่ว่า oh so you lived in England or you have been to England for some time
อือฮึอ๋อออสเตรเลีย
คือเขาก็จะถาม ใช่แต่จริงๆเขาจะถามอังกฤษมากกว่าใช่กีไม่ออกไปทางออสเตรเลียนมาเขาก็จะถามว่าไปเคยอยู่ที่ประเทศอังกฤษเหรอแล้วกีก็จะตอบว่า no never in my life ไม่เคยไปอังกฤษเลย
อื ม อ่าฮะ อื ม อ่าฮะ no อ่าฮะ
แต่กีว่าเออคือไปเรียนนิดหน่อยที่ออสเตรเลียอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เลยกีก็จะบอกว่า I studied most of my English here in Thailand ก็จะบอกงี้ว่าเราเรียนที่ประเทศไทย
อ่า อืมใช่ใช่ติน่าแปลกใจเลยติน่าก็คิดเหมือนกันว่าต้องจบนอกมาแน่เลยปกตินักเรียนเนาะจบนอกเวลาเขามาอยู่แบบคลุกคลีกับฝรั่งสำเนียงเขาก็จะเปลี่ยนไปจริงๆในคอมเมนต์ก็มีคนนึงมาคอมเมนต์ด้วยตอนที่แบบทำพอดแคสต์กัน
อืม
บอกว่านึกว่าครูกีไม่ใช่คนไทย <laughs> นึกว่าใครมาจากไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวนะ <laughs> คือจริงๆแล้วหน้าตานี่มันไทยมากเลยนะ
สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้เนาะก็หวังว่าทุกหลายๆคนเนาะก็จะได้เลือกเรียนเนาะว่าอยากที่จะเรียนแบบไหนอยากเรียน British นี่ตีน่าบอกเลยไปกับครูกีเลยนะคะเดี๋ยวจะต้องมีคำถามว่าพูดผสมผสมกันได้ไหมพูดผสมกันได้พูดผสมกันไปเลยอยากพูดอะไรพูดเลย <laughs> พูดคำนึงอเมริกันคำนึงBritish แล้วมาอยู่ในประโยคเดียวกันอะไรเงี้ยได้เหมือนกันไม่เป็นไรโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูกีกับตีน่าก็ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ